Everyday with God Podcast เวลาประจำวัน เพื่อการเติบโตและลงลึกในพระเจ้า ประจำวันพฤหัสบดีที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบหก ซีรีส์ กิจการ ก้าวเข้าสู่ชีวิตที่ทรงพลัง วันที่ สิบเก้า จากเยรูซาเล็มจนถึงสุดปลายแผ่นดินโลก ข้อพระคัมภีร์ประจำวัน กิจการบทที่ ยี่สิบแปด ในที่สุดเปาโลและเพื่อนร่วมทางก็ขึ้นฝั่งที่เกาะมอนตา ชาวพื้นเมืองต้อนรับพวกเขาด้วยความเมตตา พวกเขาก่อไฟให้ความอบอุ่นเพราะฝนตกและหนาว เมื่อเปาโลเก็บกิ่งไม้มาใส่ไฟ มีงูพิษออกมากัดมือท่าน ตามความเชื่อของชาวพื้นเมือง พวกเขาคิดว่าเปาโลต้องเป็นฆาตกรที่ถูกลงโทษจากเทพเจ้า แต่เมื่อเห็นว่าเปาโลไม่เป็นอะไร พวกเขาก็เปลี่ยนความคิดและว่าท่านเป็นเทพเจ้าเสียเอง แต่พระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงทำงานอย่างทรงพลังผ่านเปาโลบนเกาะนั้น เปาโลรักษาบิดาของหัวหน้าเกาะที่ป่วยเป็นไข้และบิด จากนั้นคนป่วยอื่นๆบนเกาะก็พากันมาหาและได้รับการรักษา กิจการบทที่ ยี่สิบแปด ข้อที่ แปด ถึงข้อที่ สิบ บันทึกว่า แต่บิดาของปูบริอัสนอนป่วยเป็นไข้และบิดอยู่ เปาโลจึงเข้าไปหาท่าน รักษาด้วยการอธิษฐานและการวางมือบนตัวท่าน เมื่อทำอย่างนั้น คนอื่นๆบนเกาะที่เจ็บป่วยก็พากันมาหาและได้รับการรักษา เขาทั้งหลายจึงให้เกียรติเรามากมายหลายอย่าง หลังจากอยู่บนเกาะสามเดือน เปาโลก็ล่องเรือต่อไปยังกรุงโรม เมื่อพี่น้องในกรุงโรมได้ยินข่าวว่าเปาโลมา พวกเขาก็ออกมาต้อนรับท่าน เมื่อเห็นพวกเขา เปาโลขอบพระคุณพระเจ้าและมีกำลังใจดีขึ้น ในกรุงโรม เปาโลได้รับอนุญาตให้พักอาศัยตามลำพัง โดยมีทหารคนหนึ่งคุมไว้ ท่านเชิญบรรดาผู้นำยิวมาพบ และเช่นเดียวกันกับการเดินทางประกาศครั้งก่อนๆ เปาโลได้รับกำลังจากพระเจ้าเพื่อเป็นพยาน ท่านอธิบายว่า ธรรมบัญญัติของโมเสสและผู้เผยพระวจนะล้วนชี้ไปถึงพระเยซู และในกิจการบทที่ ยี่สิบแปด ข้อที่ สามสิบ ถึงข้อที่ สามสิบเอ็ด พระธรรมกิจการจบลงด้วยภาพของเปาโลในกรุงโรมว่า เปาโลอาศัยอยู่ในบ้านที่ท่านเช่าสองปีเต็ม และต้อนรับทุกคนที่มาหาท่าน ทั้งประกาศแผ่นดินของพระเจ้า และสั่งสอนเรื่องพระเยซูคริสต์ องค์พระผู้เป็นเจ้า ด้วยความกล้าหาญอย่างยิ่ง โดยปราศจากการขัดขวาง แม้ไม่ใช่ทุกคนที่จะมาเชื่อ แต่เปาโลยังคงประกาศความจริงเกี่ยวกับพระเยซูอย่างกล้าหาญ เพราะท่านรู้ว่าพระเยซูเสด็จมาเพื่อช่วยคนทุกชาติให้รอด ไม่ว่าจะเป็นยิวหรือคนต่างชาติ ในกิจการบทที่หนึ่งข้อที่แปด พระเยซูทรงเรียกสาวกของพระองค์ให้เป็นพยานในกรุงเยรูซาเล็ม ยูเดีย สมาเรีย และจนถึงปลายสุดแผ่นดินโลก ด้วยฤทธิเดชของพระวิญญาณบริสุทธิ์ พระธรรมกิจการจบลงด้วยการย้ำเตือนเราถึงการทรงเรียกนั้น เพื่อว่าเราเองจะได้รับพลังจากพระวิญญาณบริสุทธิ์ให้เป็นพยานแก่คนทุกชาติด้วยเช่นกัน ตลอด สิบเก้า วันที่ผ่านมา เราได้เดินทางผ่านพระธรรมกิจการด้วยกัน เราได้เห็นการเทลงมาของพระวิญญาณบริสุทธิ์ การก่อตั้งคริสตจักร การข่มเหง การเติบโต และการเผยแพร่ขยายของข่าวประเสริฐจากกรุงเยรูซาเล็มจนถึงกรุงโรม เราได้เห็นผู้คนธรรมดาถูกเปลี่ยนแปลง โดยฤทธิเดชของพระวิญญาณบริสุทธิ์ ให้ทำสิ่งที่ไม่ธรรมดา พระเจ้าทรงต้องการให้เรายึดมั่นในพระวจนะและพระสัญญาของพระองค์ในทุกสถานการณ์ แม้ในท่ามกลางความสิ้นหวัง ความทุกข์ยาก หรือการถูกปฏิเสธ เราได้รับการหนุนใจว่าเราไม่ได้อยู่เพียงคนเดียว ไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหน เราก็สามารถพึ่งพาพระกำลังของพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่สถิตอยู่ในเรา เพื่อประกาศข่าวดีเกี่ยวกับพระเยซูด้วยความกล้าหาญและมั่นใจได้เสมอ เรื่องราวของพระธรรมกิจการไม่ได้จบลงที่บทที่ ยี่สิบแปด แต่ยังคงดำเนินต่อไปในชีวิตของเราทุกคนที่เชื่อ เราทั้งหลายเป็นส่วนหนึ่งของเรื่องราวที่ยิ่งใหญ่นี้ และพระวิญญาณองค์เดียวกันที่ทรงทำงานในเปาโลก็ทรงสถิตอยู่ในเราเช่นกัน สิ่งที่ต้องใคร่ครวญและสะท้อนคิดในวันนี้ ตลอดแผนการอ่านทั้ง สิบเก้า วันนี้ มีบทเรียนใดจากพระธรรมกิจการที่สัมผัสใจเรามากที่สุด และเราจะนำสิ่งที่ได้เรียนรู้ไปประยุกต์ใช้ในชีวิตของเราได้อย่างไร วันนี้ พระเจ้าทรงวางเราไว้ในที่ใดเพื่อเป็นพยานถึงพระองค์ ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่ประทานความกล้าหาญในเราได้แบ่งปันข่าวประเสริฐแก่คนรอบข้างของเราในวันนี้ ให้เราอธิษฐานด้วยกัน พระเจ้าที่รัก ขอบพระคุณสำหรับพระธรรมกิจการที่สอนเราถึงฤทธิเดชของพระวิญญาณบริสุทธิ์ ขอทรงช่วยเราให้เป็นพยานที่กล้าหาญในที่ที่พระองค์ทรงวางเราไว้ และให้เราเป็นส่วนหนึ่งของการประกาศข่าวประเสริฐที่จะแผ่กว้างไปจนถึงสุดปลายแผ่นดินโลก เราอธิษฐานในพระนามพระเยซู อาเมน Everyday with God หวังเป็นอย่างยิ่งว่าการเดินทางและการศึกษาพระคัมภีร์ร่วมกันตลอดทั้งปีนี้ จะเติมชีวิตของทุกท่านให้เต็มล้นด้วยพระคุณ ความหวัง และกำลังใจ จากพระเจ้าในทุกวัน ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ